สวัสดีค่ะ หนูชื่อวนิดามโย ชื่อเปิ้ลนะคะ เพื่อนๆอาจจะรู้จักแล้ว วันนี้ไม่ได้ใส่แว่นมา
สาเหตุที่มาเรียน
สาเหตุที่มาเรียนนะคะ คือว่า หนู ฝึกสมาธิอยู่แล้วตั้งแต่อายุ 18 เริ่มฝึกเริ่มนั่งแล้ว แต่ว่า เราไม่ได้ทำจริงจัง เพราะว่า เรียน แล้วก็พอเรียนเสร็จก็ทำงาน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้ง แต่เราทำเป็นช่วงๆ 3-4 เดือนก็เข้าไปชาร์จแบตทีหนึ่ง 3-4 วันที่วัด แล้วทีเนี้ย พอ เราห่างช่วงที่เราออกจากงานมาเราห่างการ ทำสมาธิ คือในใจมันโหยหาตลอดว่า เราอยากทำต่อแต่มันไม่ค่อยมีเวลา หนูก็เลยหา คอร์สที่เราจะเรียนจริงจัง พอดีว่าไปเจอ ประกาศรับสมัครที่วัดป่าฮงกุ้ง เราก็อยากจะเรียนแต่ตอนนั้นคือ ยังไม่พร้อม เพราะว่าเราต้องเดินทางเข้ามาในเมือง พอเราย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองปุ๊บ โควิดอีก เราตั้งใจมาเรียนตั้งแต่2 ปีที่แล้ว แต่พอติดโควิดก็ ซุ่มๆมาดูอยู่ตลอด แล้วพอทีเนี้ยป้าข้างบ้านก็เป็นรุ่นพี่บอกว่าอ๋อ ช่วงเนี้ยจะเปิดรับสมัครแล้ว หนูก็เลยรีบมาสมัคร เพราะว่า เราทำมาก็จริงแต่เราไม่รู้ขั้นตอนว่าการวัดระดับ ของเราอ่ะมันไปถึงไหนแล้ว แต่หลวงพ่อสอนเนี่ยคือ ตั้งแต่พื้นฐานจน ไปถึงขั้นที่ละเอียดที่สุด หนูอะ ถามว่าเรียนแล้ว มันเกิดสภาวะยังไงกับระดับจิตใจเราบ้าง มัน อธิบายไม่ถูกแต่ เรามีความสุขได้โดยไม่ต้องมี สิ่งเร้าจากภายนอก มากๆ คือตอนนี้มันก็อยู่ระดับเนี้ยแล้วก็ขึ้นแบบนี้ หลังจากจบหลักสูตรใช่ไหมคะ ก็พยายามให้ คนที่บ้าน มาเรียนแต่ว่า เราต้องค่อยๆหวังว่าวันหนึ่งหรืออาจจะเป็นรุ่น ต่อจากเราเขาอาจจะได้มาเรียน สุดท้ายนี้นะคะหนูก็อยากขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อ แล้วก็ อาจารย์ผู้บรรยายทุกท่านแล้วก็ครูพี่เลี้ยง ทุกท่านด้วยค่ะ แล้วก็แม่ครัวด้วยอาหารอร่อย
ตอนที่ลูกเกิดเนี่ย เราเลี้ยงลูกคนเดียวไม่มีพ่อแม่ แล้วก็ เป็นปี แฟนก็ลงใต้ ปีหนึ่งเลี้ยงคนเดียวรู้สึกเครียดมากสงสัยฮอร์โมนออก พอลูกเข้าโรงเรียนปุ๊บ ฉันจะมาเรียนสมาธิบังเอิญเอาลูกมาเรียน เขานับ1 ถึง 10ได้ Smart Brain เริ่มรับ แล้วก็เอาแล้วจับยัด Smart Brain ตรงนี้ ลูกอยู่นะเสาร์อาทิตย์ทั้งวันเช้าถึงเย็นแม่มาเรียนสมาธิ เริ่มแรก เหมือนจะยอมคนโตยอมแล้วหนึ่ง ไอ้น้องไม่ยอม ลงมาถ้าหนูเรียนมากินเบรกเนี่ยมากินขนมแล้วหนูไม่เจอแม่หนูเลิกเรียน หนูมาเรียนได้ ไม่กี่ทีอะค่ะหนูก็เลยจำเป็นต้องเอาลูกก่อนประมาณ10 กว่าปีเนี่ยถึงได้มา เริ่มแรกที่มาเรียนเนี่ย หนูเรียนออนไลน์ เรียนวิทันตสา เพราะว่าหนูจะมีพี่สาวอยู่คนนึง ไปไหนมาไหนต้องอ้างชื่อหนูตลอดเพื่อที่จะให้สามีอนุมัติ ทีเนี้ยวิทันตสาเนี่ยเป็นออนไลน์ตอนนั้นโควิด เขาส่งไลน์มาหาหนูว่ามีเปิดวิทันตสาออนไลน์นะ หนูก็ เอ๊ะ หมายความว่าไงฉันต้องเรียนเป็นเพื่อนเธอเหรอ อ่ะสมัครก็สมัคร ซึ่งจริงๆแล้วแต่เดิมพื้นฐานหนูอะแม่พาไปวัดมาตลอดพาไปบวชชีมาตลอด ก็เรียนพอเรียนเสร็จหนูมีความรู้สึก อยู่บ้านก็เหงาๆ เพราะว่าเดือนนึงหนูจะทำงานประมาณสัก ไปปลายเดือนต้นเดือนนิดเดียวเองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่า หาช่วงเวลาว่างอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบที่เราชอบเพราะว่าเราชอบไปวัดเพราะว่า ขนมอร่อย <laughs> เราก็มีความรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กนะคะเหมือนเด็กๆเนี่ย พาลูกไปได้เลยค่ะ เขาจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยขนมมันเยอะอะ <laughs> เราก็เลยเหมือนความรู้สึกว่าชอบมาตั้งแต่เด็กที่จะไปวัด มันก็เลยเหมือนติดแล้วพอมาเนี่ยพี่สาวชวนเรียนเสร็จพอเรียนจบ เธอก็ ติดภารกิจที่จะต้องเฝ้าลูกที่กรุงเทพเหลืออีกคนนึงลงมาประจำอยู่ที่จันทร์แล้วแต่เธอติดภารกิจอีกคนนึงเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความรู้สึกพอเรียนตอนนั้นมีความรู้สึกว่า สารภาพนะคะวิทยาศึกษาออนไลน์เนี่ย ฟังพระอาจารย์เต็ม แต่ช่วงบรรยายอ่ะ เพิ่งมารู้จักใครไม่ทราบ ระยะเวลาบรรยายมันเหลือน้อย มันก็เหลือแต่แค่หัวข้อเลยความรู้สึก มันไม่กระจ่างอยากจะมาที่เนี่ยพอมาที่นี่มีความรู้สึกว่า พอมา onsite มีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันกระจ่างอ่ะ มีอาจารย์บางท่านบอกว่าอ๋อก็เพราะเวลามันเพิ่มมากขึ้นนี่เอง มันถึงได้กระจาย กระจ่างมากขึ้นแล้วอาจารย์แต่ละท่านที่บรรยายเนี่ย ยอมรับนะคะ
นางสาว มานีผลอนันต์นะคะปัจจุบันก็เป็น ข้าราชการบำนาญนะคะ แล้วก็ สาเหตุที่มาเรียนหลักสูตรครูสมาธินะคะ ตรงนี้เราคิดว่า มันเป็นบุญกุศลที่คิดไม่นานแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงคราวที่จะมีใครมาชวนหรือว่าจะมาตรงไหนยังไงคือไม่รู้ข้อมูลไม่รู้อะไรเลยก็ยังเลยไม่ได้คิดว่าเราควรต้องปฏิบัติยังไงนะคะ ทีนี้ ปรากฏว่ามันมีอยู่สมัยที่เราเรียนอยู่มศวนะคะอาจารย์ท่านก็รู้สึกว่าจะเอ็นดูเราแล้วพยายามจะสอนนั่นสอนนี่เราเรื่องของการปฏิบัติคุณงามความดีปัจจุบันก็ได้เข้ากลุ่มอาจารย์ แม่นะคะอาจารย์ดร.วชิรยาบัวศรีนะคะท่านก็ เป็นอาจารย์แม่ของเราอายุ89 ปีนะคะแล้วก็ ท่านก็มีกลุ่มก็คือกลุ่มเรียกว่ากลุ่มเอเชียแปซิฟิกพลัสนะคะเราก็เข้าเป็นแบบนี้แล้วก็คุยกับอาจารย์ว่าเอ๊ะกลุ่มนี้เขาเป็นยังไงรู้สึกจะเป็นกลุ่มที่ทำบุญเป็นกลุ่มทำบุญทั้งกลุ่มเลยเวลาไปไหนก็ทำบุญด้วยกันหมดนี่แหละแล้วบริจาคอะไรทำอะไรสร้างพระประธานสร้างถาวรวัตถุต่างๆสร้างอะไรต่างๆที่เราทำด้วยกันหมดทุกคนเลยเป็นคนที่ชอบ ทำบุญนะคะ ก็เรามาถูกทางแล้วว่างั้น ได้ทราบข่าวมาจากที่ใดอันนี้มันสืบเนื่องมาจากอาจารย์บังออนนะคะอาจารย์บังออนเนี่ยก็เป็นคนที่เขา ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดอโศการามนะคะ แล้วปฏิบัติมานานมากเลยประมาณสัก20 กว่าปีขึ้นไปนะคะอาจารย์ แล้วปรากฏว่าอาจารย์เนี่ยเขาก็ มันมีอยู่ช่วงที่โควิดอาจารย์ก็ปฏิบัติไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาให้เชิญอาจารย์กลับบ้านไม่ให้อยู่ที่กุฏิแล้วนะคะ แล้วอาจารย์บังออนนี่ก็นึกถึงเราว่าเอ๊ะเธอได้จะปฏิบัติธรรมเนาะปฏิบัติธรรมอย่างอาจารย์มันจะดีเนาะเพราะอาจารย์ปฏิบัติมาจนกระทั่งอายุ82แล้วนะคะ แล้วบอกว่าอาจารย์เนี่ยเขาเป็นคนที่ ชอบที่จะให้เราปฏิบัติ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมีอะไรที่ดีกว่าในภพชาติต่อไปเขาพูดอย่างนี้ เราก็ว่าก็ดีนะเพราะเราไม่เคยเห็นว่ามันเป็นยังไงแต่ละที่เราทำมาเรามีบุญตลอดแต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าบุญตรงนี้เราจะแค่ไหนแล้วเราไม่เคยเห็นเลยว่าบุญมันเป็นยังไง แต่ว่าเคยอยู่ครั้งหนึ่งคำว่าบุญนะคะ คือ น้องชายนะคะ น้องชายป่วยนะคะน้องชายป่วยแบบกระทันหันนะคะแล้วเราก็นึกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี นะคะ ป่วยกระทันหันคือเป็นไข้มาลาเรีย แล้วก็อยู่โรงพยาบาลอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ แล้วก็ปรากฏว่า เขา จะตาย คือเกล็ดเลือดต่ำเหลือประมาณเป็นพันกว่า นะคะพันกว่าก็จะตายน้องสะใภ้ก็บอกว่าไปดูใจนะถ้าไม่ไปดูใจตอนนี้เดี๋ยวไม่ดูใจแล้ว ก็เลยว่า โอเคเราจุดธูปบอกกล่าวเทวดาเลย แล้วเทวดารับทราบรับรู้ก็ ขนลุกซู่เลยอ่ะแล้วเราไปเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาลปรากฏว่าหายวันหายคืนจนปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะคะ